พี่น้องชาวไทยทุกท่านผมคิดว่าเราทำความดี เราเอาเอาของเขาเรามีวันนี้ผมว่าเราน่าจะมาทำความดีบ้าง ต้องทำความดี เราวันนี้คลิปนี้เราจะมาทำความดี ให้แก่หมู่บ้านครับตอบแทนพระคุณครับ เราเกิดใกล้ๆหมู่บ้านเราต้องตอบแทนพระคุณเขาครับ
อย่างนั้นเลย
ไม่งั้นเราจะตอบแทน แต่ทำไม่ได้ผมคือคนดีเลย อ๋อแหลกเลยครับไหนดูแบตหน่อย แบตเหลือสิบครับยังได้อีกสักสองสามครั้ง ครับเติมตอบแทนพระคุณ นะครับเรา เมื่อกี้ผมเห็น เอ็น พี ซี มันไปติด มันไปติดอะไรแล้วเนี่ยกระบองเพชรผมเลยคิดว่าผมจะตอบแทนพระคุณ แต่มันไม่มันไม่มีอียิปต์หรอวะเออพาดีมาตามหาอียิปต์ดีกว่าครับไป ผมว่าก่อนจะไปแล้ว เอาอีกเอาอีกสักสองหน่อยแล้วกัน บางคนอาจจะไปเผาก็ได้แต่ผมไม่ขอเผาแล้วกัน เอาตามจริง ตามตามตรงเลยล่ะไม่มีฐานเขา เออ เดี๋ยวก่อนผมจะทำให้ยิ่งใหญ่เหมือนที่แบงก์กลางนี่ครับผม
ฝากติดตามช่องพี่แกได้นะ
ติดตามช่องพี่แบงค์ได้นะครับแบงค์กาโม นะครับตามหาอียิปต์ ผมว่าผมต้องหาที่สร้างบ้าน
โอ้ยต้องการเสริมดอกไปเลย
นี่ก็จะมืดแล้วโอ้ยยังไม่มีบ้านอยู่ แล้วเราจะไปไหน ผมว่าผมว่ายังมีเวลาเหลือ
เอ้ย
งั้นผมขอสร้างบ้านสักตรงนี้ ไม่ต้องไปห่วงความสวยความงามแล้ว
พอได้เก็บตัว
พอได้นอน นี่ก็จะมืดแล้ว งั้นผมว่าผมทำที่นอนตรงนี้เลย
เอาตรงนี้เลยเลย
ตรงนี้เลย วางไป ทำ
พี่แก๊งกาโก้
ทำไม้มา นี่มืดแล้วนะครับ ถ้าใครอยากใช้ใช้ใช้สุดผมก็เอาไปใช้ได้นะครับ
นอนแต่หัวค่ำ
ทำแต่หัวค่ำจะได้ตื่นแต่เช้า ชี้ยังไม่ออก งั้นผมจะขอสร้างบ้านสักตรงนี้อุ้ย วาย อุ้ยตายแล้วผมต้องไปสร้างไบโอมนู้น งั้นเหรอ ขอเก็บไม้ก่อน
โอ้
อ่าเป็นไรผมมีเหล็ก ถ้าเรามีเหล็กเราก็ทำอะไรได้หลายอย่าง ท่านผมจะขอเก็บเหล็กไว้ก่อน
ได้สามนาทีแล้วนะ
ตามมันที่ช่างมัน เรามีหน้าที่ทำไป
เห็นคู่
คลิป creeper ทำไมมันอยู่ได้วะมันเป็นผีอะไรวะ ประวัติ creeper ผมว่าน่าสนใจนะ creeper มันรักแมวอะไรสักอย่าง ประวัติของมันได้แบบที่ห้าไหม
ได้หาปิดหน่อยสบัดข้อมูล ฝากตัดคลิปด้วยครับน้องมึงบอกคลิปนี้ด้วย
เอ้ยหาที่อยู่ตรงนี้
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้ผมว่าจะไปหาอียิปต์แต่ผมล้มเลิกดีกว่าผม ผมจะไป สร้างบ้านสร้างเรือน ครับ
สำหรับคลิปนี้
มันจะจบอะไรเร็วจัง แบตจะหมดแล้วครับเวลานี้เร่งดี เราต้องไปหาสร้างบ้าน ผมว่าเซิร์ฟนี้มันยังไงนะ เป็นเซิร์ฟสั้นๆ งั้นผมว่าผมไปเล่นเซิร์ฟอื่น เออ นะครับนี้ เราเอาออกจากหมู่บ้านไปเราจะไปป่า เซิร์ฟนี้ต้องต้องกว้างใหญ่ เพราะว่าเซิร์ฟหมู่บ้านมันแคบมันเล็ก แต่ผมไม่เชื่อ
เจอหมูป่าเป็นอะไรที่กินสเปคมาก
ผม เรายังไม่ได้แร่ได้เหล็กเลย ได้ไหมล่ะก้อนนี่ไง มันไม่แคบนี่หว่า เดี๋ยวผมจะทำ เดี๋ยวผมจะทำคลิปไปเที่ยว มาครับไปเที่ยวครับ
ห้านาทีแล้วมาเถอะฟ้าเกิด
จะทำแน่นอนมาครับไปเที่ยว
พร้อมด้วย สตรีมคลิปนี้เป็นคลิปสตรีม
คลิป stream นะครับ ใครไม่รู้จักคำว่า stream ก็กูว่ามึงโง่ ผมจะขึ้นไปบนภูเขาครับ งั้นไม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันถ้าขึ้นไปภูเขาแล้วจะคลิป
สำหรับคลิปนี้
นี่เป็น part ที่อะไรแล้ววะเดี๋ยวนะ ช่างมัน เอา ช่วงนี้ผมมีกำลังใจที่จะทำคลิปในจอ นะครับ มีกำลังใจที่จะทำ
ที่มีกำลังใจเพราะมีอินโทร ใช่ไหม
เฮ้ย ครับผมได้ไอเดียครับ
ต้นไม้เลย รู้
งั้นสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกัน
ครับคลิปนี้
สวัสดีครับ